ต่อกันที่คำถามข้อนี้ค่ะ คุณผู้ชมถามอาจารย์อดัมมาว่าถ้าหากต้องการจะพูดว่าตายดีกว่า ในกรณีที่ไม่อยากจะทำสิ่งนั้นด้วยความเต็มใจ เขาสับสนค่ะระหว่าง die better หรือว่า better die ค่ะ
ถ้า better die ก็คือคุณควรจะตายเลยนะฮะ อะไรเงี้ย
แล้ว die better ล่ะคะ
you better die อะไรเงี้ยอันนี้ก็ไม่พูดกันนะฮะพูดได้แต่มันไม่ได้มีความหมายว่าตายดีกว่านะครับถ้าตายดีกว่านะครับ
ค่ะ
ดีกว่าทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะฮะก็จะบอกว่า
อ่า
I would rather die than do that นะฮะสมมุตินะฮะ
อือหือ
ก็ ตายดีกว่าทำสิ่งนั้นนะฮะ I would นะฮะอาจจะกลายเป็น I'd rather die than do that นะฮะซึ่งเราสังเกตนะครับ rather th กล้องอีกแล้วนะครับ rather rather นะฮะโอเค
ค่ะ
เดี๋ยวซูมนะครับ เราจะได้พูดชัดเวอร์นะครับ
เรียกร้องสูงมากวัน นี้
I would กลายเป็น I'd rather die than do that นะฮะชัดเวอร์นะครับ I'd rather die than do that นะฮะหรือสมมุติมีอย่างอื่นนะครับ
ค่ะ อือหือ
มีอะไรที่ซูชิงไม่อยากทำมากๆไหม
สูญเสียคนที่รักไปโอ้ย
โอ้ โอเค I'd rather die than lose you โอ้อันนี้แบบ
ช่างเป็นคนโรแมนติกจริงๆนะคะ
สุดซึ้งนะฮะสุดซึ้งนะครับรู้สึกแบบขนลุกเลยทีเดียวนะครับ I have goosebumps. Just kidding, I don't นะฮะ ไม่ได้รู้สึกซึ้งกับอะไรที่ซูชิงพูดนะฮะ
ไม่ซึ้งเหรอคะ
I despise ซูชิง
จ้าดำแรง
I'm just kidding, I don't. ยังไงก็เราใช้ I would rather
ค่ะ
อะไรสักอย่าง than อะไรสักอย่างได้นะครับก็คืออยากจะทำอันนี้แทนที่จะทำสิ่งนี้
อืม
หรือว่าทำอันนี้ดีกว่าทำสิ่งนี้นะครับ เช่น I would rather live in Thailand than anywhere else in the world.
ทำเป็นปากหวานกับคนไทยนะคะ
Yes. ก็ <laughs> อดัมอยู่ประเทศไทยดีกว่าที่อื่นในโลกแน่นอนนะครับ ถ้าเลือกได้ ซึ่งจริง
อืม
ๆ แล้วมันก็คือถ้าเลือกได้ด้วยนะครับ เพราะว่าบางที
ค่ะ
I'd rather go to Japan than Korea ถ้าสามารถเลือกได้ แต่ว่าสุดท้ายถ้ามีใครที่พาไป Korea ไปเกาหลีนะครับ
อือฮึ
ก็อาจจะต้องไปเกาหลีนะฮะ ดังนั้นมันคือถ้าเลือกได้ก็จะทำสิ่งนี้แทนสิ่งนี้นะครับ
ค่ะ
อะไรเงี้ยจะเป็น
หรือถ้าบอกว่า I would die เนี่ย I would rather die อันนี้ก็คือเหมือนกับเป็นการเปรียบเทียบใช่ไหมคะ ไม่อย่างนั้นก็ต้องใช้ will ได้ แต่อันนี้คือไม่ตายจริงๆหรอกแค่แบบทำให้มันดูเวอร์ไปแค่นั้นเอง
ใช่เปรียบ ใช่ใช่คือเปรียบเทียบว่าฉันจะเลือกตายแทนที่จะทำสิ่งนั้น
อืม
เพราะว่าไม่อยากทำสิ่งนั้นอย่างมากคือไม่อยากทำเลยนะฮะ
ค่ะ อืม
หรือมันไม่ได้ใช้กับ I'd rather die อย่างเดียว จะเป็น I would rather do something than do something else นะฮะ
ค่ะ
I would rather film The Breakdown than do anything else in the world นะฮะ
ค่ะ อย่างอื่นไม่สำคัญนะคะ
<laughs>
คำนี้จริงๆแล้วแปลว่าค่อนข้างได้ใช่ไหมคะอาจารย์อดัม
ได้เช่นกันนะฮะจะถ้าบอกว่า it's rather hot
It's rather hot.
It's rather hot.
ค่อนข้างร้อนนะครับเป็นค่อนข้างหรือว่าพอสมควรนะครับ
ค่ะ
หรือซูชิง is rather nice today ฮะ is being rather nice today อะไรเงี้ย
Actually, I'm nice every day.
<laughs> โอเค จะเป็นค่อนข้างนะครับ ใช้แทนคำว่า pretty จะใช้คำว่า
ค่ะ
somewhat จะใช้คำว่า relatively ได้หมดนะครับ มีหลายคำนะฮะ
อืม ค่ะ ก็เป็นให้คุณผู้ชมนะคะ ได้มีคำเก๋ๆเอาไว้นะคะเวลาต้องการที่จะเปรียบเปรยค่ะว่าตายซะดีกว่าที่จะทำอะไรบางอย่างที่ตัวเองไม่อยากทำค่ะคำว่าอะไรได้บ้างคะในภาษาอังกฤษ
ก็น่าจะใช้คำว่า surprised นะฮะ ซึ่งเราก็แปลเป็นคำว่าประหลาดใจก็ได้ครับ ประหลาดใจหรือว่า surprised by what my friend did สมมติเพื่อนแบบทำให้เรากลัว I was shocked ก็ได้ I was surprised by my friend.
อืม
I was startled by my friend ใช้ได้หมดนะครับ startled ก็จะเหมือนคำว่าสะดุ้งนะฮะ แล้ว shocked นะฮะ เป็นเสียง sh นะฮะ ไม่ใช่ chalk นะฮะ ถ้า chalk อันนั้นจะเป็น
ช็อก
chalk chalk ที่เขาใช้ในการเขียนบนกระดาน ไม่ใช่ไว้บอร์ดกระดาน